สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมารู้จักเกมของภาคแยกเกมหนังอย่าง The Ultimate Werewolf นะคะ ตอนนี้มีภาคแยกออกมาแล้ว เกมนี้มีชื่อว่า 1 คืนปริศนาเกมล่ามนุษย์หมาป่าค่ะสำหรับเกม One Night Werewolf ตัวนี้นะคะ กลิ่นอายมันยังมีความเหมือน The Ultimate Werewolf หรือเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่าอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดภายในเกมเนี่ยจะถูกขมวดให้อยู่ภายใน 1 วันด้วยกัน วิธีการเล่นเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะคะ โดยชาวบ้านนะคะจะต้องทำการหามนุษย์หมาป่าที่แฝงตัวเข้ามาอยู่ในพวกเรา โดยที่วิธีการค้นหาเรามีสิทธิ์คุยกันได้แค่ 1 วันเท่านั้น ถ้าผ่าน 1 วันนี้ไปแล้ว เรายังไม่สามารถกำจัดมนุษย์หมาป่าออกไปได้ ชาวบ้านทั้งหมดก็จะถูกกำจัดด้วยมนุษย์หมาป่านั่นเองค่ะสำหรับเกมนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีอายุ 8 ปีขึ้นไป สามารถเล่นได้ตั้งแต่ 3 คนถึง 10 คน และใช้เวลาในการเล่นเพียงแค่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ มาดูวิธีการ set up เกม 1 คืนปริศนาเกมล่ามนุษย์หมาป่ากันนะคะ อย่างแรกเลยให้เราทำการเลือกตัวละครที่เราจะใช้เล่นกันในตานี้มาก่อน จริงๆ อันนี้ถ้าเทียบกับเกมมนุษย์หมาป่าทั่วไปแล้ว มันไม่ต้องคำนึงถึงความ balance ของเกมมากเท่าเจ้าตัวหมาป่าปกติ อย่างหมาป่าปกติตรงการ์ดอะค่ะ มุมด้านล่างจะมีตัวเลขบวกลบเพื่อช่วยจัด balance เกมอยู่ แต่ว่าตัวนี้เราใส่ยังไงก็ได้เลย มันค่อนข้างมีความ balance ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็สามารถมันเล่นแค่คืนเดียวจบไม่ต้องซีเรียสกับมันมากก็ได้อะ อันนี้จะเป็น setup เริ่มต้นสำหรับ 3 ผู้เล่นนะคะ ไม่ว่าเราจะเล่นกันกี่คนก็ตามจำนวนการ์ดที่เราหยิบมาตรงนี้จะต้องเท่ากับจำนวนผู้เล่นบวก 3 เสมอ ก็คือเล่นกันกี่คนหยิบบทมาเท่านั้นแล้วก็บวกบทไปอีก 3 ตัว ถ้าเล่นกัน 5 คนก็มีการ์ดบทบาท 8 ใบ การ์ดโทเค็นจะถูกวางไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้เราแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นในวงรู้ว่าในตานี้จะมีบทบาทตัวละครอะไรกันบ้าง และสำหรับเจ้าตัวการ์ดบทบาทนะคะ เหมือนเดิมค่ะสับแล้วก็แจกให้ผู้เล่นคนละใบเลย อันนี้ set up สำหรับ 3 คนก็จะมี 3 ใบแบบนี้ ส่วนการ์ดที่เหลือนะคะ ให้วางไว้ตรงกลาง วางไว้แบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ จะเหมือนกับในเกม Werewolf ภาพปกติเลยค่ะ จะเป็นช่วงของ Moderator แต่ในเกมนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมี Moderator ก็ได้นะคะสำหรับในเกมนี้นะคะ เราสามารถเปิดแอปพลิเคชันไปในตอนเล่นได้เลย โดยเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะคะ จะทำหน้าที่แทน Moderator ที่คอยบอกให้ผู้เล่นทำการหลับตาลืมตาใช้ความสามารถต่างๆ โดยพอเราเปิดหน้าแอปพลิเคชันมาแล้ว หน้าแรกเราจะต้องทำการเลือกตัวละครที่เราจะเล่นกันในตานี้อ่ะ6ตัวของเรามีอะไรบ้าง มีหมาป่า เทพยากร โจร ตัวป่วนชาวบ้านตามนี้ พอเราพอใจแล้วเราก็กดปุ่มเล่นได้เลย
ทุกคนหลับตา ฝ่ายมนุษย์หมาป่าทุกตัว ลืมตาขึ้นมามองหากัน ถ้ามีมนุษย์หมาป่าเพียงตัวเดียว สามารถเปิดดูการ์ดในกองกลางได้หนึ่งใบ ฝ่ายมนุษย์หมาป่าหลับตา เทพพยากรณ์ลืมตาขึ้นมา เลือกทำระหว่างเปิดดูการ์ดของผู้เล่นอื่น1คน หรือเปิดดูการ์ดกองกลาง2ใบ เทพพยากรณ์หลับตา โจรลืมตาขึ้นมา เลือกว่าจะสลับการ์ดของตัวเองกับคนอื่นหรือไม่ หากเลือกสลับให้เปิดดูการ์ดใบใหม่ด้วย โจรหลับตา ตัวป่วนลืมตาขึ้นมา
อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของแอปเดี๋ยวใครที่อยากเล่นเกมยาวก็คือฟัง
จากนั้น สามารถเลือกสลับการ์ดผู้เล่นอื่น2 คนได้
moderator ในแอป แล้วก็ทำหน้าที่ไปพร้อมๆกันในนั้นเลย เรามีหน้าที่จำบทบาทของตัวเองให้ได้
ตัวป่วน หลับตา
หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงเช้าที่ผู้เล่นทุกคนจะต้องลืมตาแล้วก็มาคุยกัน
ทุกคน เอื้อมมือไปจับการ์ดข้างหน้า ทั้งที่ยังหลับตา และขยับการ์ดไปมาเล็กน้อย
ผู้เล่นเราจะมาคุยกันว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครเป็นอะไร บทที่มีอยู่นะคะ เราก็ดูได้จากเหรียญ เผื่อสมมุติเราอาจจะอยากจับโกหกเพื่อน
ทุกคน
เพื่อนบอกว่าอุ๊ยเราเป็นตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่มีอยู่ที่พูดอะไรประมาณนี้
ลืมตา
ในกรณีที่เราไม่มีแอปพลิเคชันนะคะ ใครบางคนอาจจะต้องทำหน้าที่เป็น moderator ก็คือหลับตาแล้วก็เรียกแล้วก็บอกให้ทุกคนทำตามบทบาทของตัวเอง แต่ว่าคนที่เป็น moderator เนี่ยอาจจะต้องเชี่ยวชาญในเรื่องทั้งของบทบาทแล้วก็ลำดับนิดนึง ถ้าสมมุติเราจำไม่ได้จริงๆว่าลำดับเป็นยังไงเราดูตรงนี้ได้ โทเค็นนะคะ ตัวไหนที่ไม่มีตัวเลขแบบนี้หมายถึงในตอนกลางคืนเขาไม่ได้มีความสามารถอะไร แต่ใครก็ตามที่มีตัวเลขแบบนี้ อันนี้คือลำดับที่เขาจะถูกเรียกให้ตื่นมานะคะ อย่างเช่นในเกมนี้มนุษย์หมาป่า ซึ่งก็คือหมายเลข2จะถูกเรียกให้ตื่นมาก่อน เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นเทพพยากรณ์โจรแล้วก็ตัวป่วนถูกเรียกให้ตื่นมาตามลำดับเป็นต้น อย่าลืมนะคะ เรายังมีการ์ดอีก3ใบที่ว่างอยู่ตรงนี้ นั่นแปลว่าบางทีตอนกลางคืนเนี่ยทุกคนอาจจะได้ลืมตามาไม่ครบก็ได้ จริงๆมันก็ไม่ครบอยู่แล้วแหละเพราะมี3ตัวที่ไม่ได้เล่นกลับมาถึงช่วงเช้าที่เราคุยกันนะคะ เราก็จะคุยกันไปเรื่อย เสร็จแล้วพอหมดช่วงเช้าเราก็จะโหวตกันว่าใครเป็นหมาป่า ในตัวเกมนะคะไม่ได้บอกชัดเจนว่าให้เราคุยกันไปถึงเมื่อไหร่สำหรับบางครั้งที่เราหาข้อสรุปไม่ได้จริงๆ เราอาจจะต้องใช้ตัวช่วยอย่างเช่นพวกนาฬิกาจับเวลาหรือนาฬิกาทรายมาช่วยเป็นต้น แต่ถ้าสมมุติเราคุยกันได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร หลังจากนั้นนะคะ ให้ผู้เล่นทำการโหวตคนที่ตัวเองคิดว่าเป็นหมาป่าออก พอโหวตเสร็จแล้วมันก็จะจบเกมทันที ฝั่งชาวบ้านจะชนะทันทีนะคะ เมื่อเราโหวตแล้วคนที่ถูกโหวตออกเนี่ยเป็นหมาป่าและฝั่งหมาป่านะคะจะชนะเมื่อไม่ถูกชาวบ้านจับได้ ซึ่งก็คือหมายถึงเรามีหมาป่า2ตัวใช่ไหมหนึ่งในนี้คนหนึ่งจะต้องเป็นหมาป่า แล้วคนนั้นเนี่ยก็จะต้องเนียนด้วย ชาวบ้านจะต้องไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นหมาป่า แบบนี้หมาป่าก็จะชนะได้เลย อีกกรณีหนึ่งที่เป็นไปได้นะคะ นั่นก็คือหมาป่าทั้ง2ใบอยู่ตรงกลางหมดเลยที่เหลือข้างนอกเนี่ยเป็นชาวบ้าน ในกรณีนี้นะคะ ทุกคนจะต้องไม่มีการโหวตฆ่า หมายถึงอาจจะโหวตกันเป็นงูกินหางก็ได้ หรือไม่ก็โหวตว่าจะไม่ฆ่าใครสักคนเลย แบบนี้ชาวบ้านก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเหมือนกัน ในกรณีที่ทุกคนเป็นฝั่งชาวบ้านหมดเลย หมาป่าอยู่ตรงกลาง2ตัว แบบนี้ถ้าเราเกิดโหวตแล้วฆ่าใครสักคนหนึ่งขึ้นมา แบบนี้ฝั่งชาวบ้านก็จะถือว่าแพ้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความสามารถของตัวละครอื่นๆที่อยู่ในเกม1คืนมนุษย์หมาป่ากันดูนะคะ ตัวแรกที่จะพูดถึงเลยก็คือนายพราน ความสามารถนายพรานค่อนข้างเหมือนเกมหมาป่าเวอร์ชันปกติเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่นายพรานถูกกำจัดออกจากเกม เขาจะมีสิทธิ์เลือกกำจัดผู้เล่นในเกมอีก1คนออกไปด้วยทันที ต่อไปจะเป็นเจ้าคนขี้เมานะคะ คนขี้เมานี้ฮามากเลยค่ะ คนขี้เมาก็คือเขาจะเมาแอ๋จนจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเป็นใคร เมื่อถึงช่วงกลางคืนนะคะ พอเขาลืมตาตื่นมา ให้เขานำการ์ด1ใบจากกองกลางนะคะ สลับกับการ์ดขี้เมาของตัวเอง แต่ก็ยังเปิดดูไม่ได้นะคะ ว่าการ์ดที่ได้มาใหม่นั้นเป็นตัวอะไร และตัวของเขาเองนะคะ จะสลับไปอยู่ฝ่ายใหม่ที่เขาได้มาด้วย แต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะว่าตัวเองเป็นตัวอะไร ต่อไปเป็นการ์ดพาราดอนแห่งเมสันค่ะ ปกติพาราดอนแห่งเมสันเนี่ยเขาจะอยู่คู่กัน2คน เมื่อไหร่ก็ตามที่ใส่บทนี้ขึ้นมาจะต้องใส่ทั้ง2คนเสมอ ในช่วงกลางคืนนะคะ พาราดอนแห่งเมสันเขาจะลืมตามองหน้ากัน เขาจะรู้แล้วว่าตัวเองอยู่ฝั่งเดียวกัน ทั้ง2คนอยู่ฝั่งชาวบ้านเหมือนกันนะคะ ในกรณีที่ลืมตาตื่นมาแล้วไม่เจอใคร เดาได้เลยค่ะว่าอีกใบหนึ่งเนี่ยจะต้องอยู่ตรงกลางแน่นอน ต่อไปมาดูฝั่งหมาป่ากันบ้างนะคะ หมาป่าจะเป็นตัวสมุนรับใช้ค่ะ คนนี้เขาจะเป็นลูกกระจอกของเจ้าหมาป่านั่นเอง หลังจากที่หมาป่าตื่นมามองหน้ากันแล้วนะคะ พอหมาป่าหลับตาลงไป คนดำเนินเกมเนี่ยจะบอกให้หมาป่าทุกคนชูนิ้วโป้งขึ้นมา คราวนี้สมุนรับใช้จะถูกเรียกขึ้นมา สมุนรับใช้เขาจะรู้ว่าใครเป็นหมาป่าบ้าง แต่ตัวทุกคนที่อยู่ฝั่งหมาป่าจะไม่รู้ว่าใครเป็นสมุนรับใช้ของตัวเองนะคะ ต่อไปจะเป็นคนอดนอน ในกรณีของคนอดนอนนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะลืมตาขึ้น Moderator จะมีการปลุกคนอดนอนให้ตื่นมา แล้วก็ดูว่าการ์ดของตัวเองเนี่ยถูกเปลี่ยนไปหรือเปล่า คนอดนอนเนี่ยในเฟสกลางคืนเขาจะไม่ได้หลับเหมือนคนอื่นนะคะ ถึงแม้เขาจะหลับตาก็ตาม แต่ตามธีมเกมก็คือเขาไม่ได้หลับ เขามีสิทธิ์รู้ว่าการ์ดข้างหน้าเขาเนี่ยเป็นอะไรไปบ้าง ปกติในการใส่คนอดนอนนะคะ ถ้าในตัวเกมไม่มีบทที่สามารถเปลี่ยนบทบาทคนอื่น เช่นตัวป่วนหรือว่าโจรได้ คนอดนอนก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่มาก็ได้ค่ะ และตัวสุดท้ายตัวนี้มีความสามารถที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ไม่ค่อยแนะนำให้กับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ค่อยชินกับกฎเกมนี้เล่นนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวความสามารถของตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างยุบยับเลยทีเดียว ตัวนี้ก็คือผู้จำแลงค่ะ ความสามารถของผู้จำแลงเนี่ยพูดง่ายๆคือการก๊อปปี้บทชาวบ้านคนอื่นเขานั่นเองไม่ได้หมายถึงบทชาวบ้านนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยผู้จำแลงจะถูกสั่งให้ลืมตามาคนแรกเลย หลังจากนั้นนะคะ ผู้จำแลงจะเลือกเปิดการ์ดของผู้เล่นคนอื่นได้1ใบ พอเปิดปุ๊บตัวเขาเองจะกลายเป็นบทบาทนั้นเลย ในกรณีที่การ์ดที่เปิดเจอมาเนี่ยไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรในตอนกลางคืน อย่างเช่น ชาวบ้านหรือว่านายพรานก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นในตอนกลางคืนนะคะ แต่ณตอนนั้นผู้จำแลงจะถือว่าเขาเป็นชาวบ้าน เป็นนายพรานหรือว่าเป็นยาจกแล้ว บางทีเงื่อนไขการชนะเกมอาจจะถูกเปลี่ยนไปตามบทที่เปลี่ยนไปด้วยค่ะ ถ้าสมมติเขาเกิดเจอหมาป่าหรือว่าพาราดอนแห่งเมสันขึ้นเนี่ยเขาจะต้องจำให้ได้ว่าเขาเป็นฝั่งอะไร ตัวเขาเนี่ยก็จะถือว่าจำแลงไปเป็นบทนั้นเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่หมาป่าจะต้องตื่น ถ้าเขาเปิดเจอหมาป่าเขาก็ต้องตื่นพร้อมหมาป่า แต่ถ้าสมมติเขาเกิดไปเปิดเจอการ์ดพาราดอนแห่งเมสัน เมื่อไหร่ก็ตามที่พาราดอนแห่งเมสันตื่น เขาก็จะต้องตื่นตาม สำหรับถ้าสมมติคนที่เป็นผู้จำแลงเปิดเจอการ์ดที่มีความสามารถพิเศษในตอนกลางคืน เช่น โจร ตัวป่วน ขี้เมา หรือเทพพยากรณ์นะคะ เขาจะต้องทำการใช้ความสามารถของบทบาทนั้นๆทันที นั่นแปลว่าถ้าสมมติเขาเปิดเจอเทพพยากรณ์ปุ๊บ เขาจะต้องจำได้เลยว่าเทพพยากรณ์มีความสามารถอะไร แล้วก็ใช้มันในทันทีภายใน 5 หรือ 10 วินาทีนั้นที่เขามีสิทธิ์ลืมตานั่นแหละค่ะ อีกกรณีหนึ่งที่เป็นไปได้นะคะ นั่นก็คือการเปิดเจอการ์ดสมุนรับใช้นั่นเอง ก็จะถือว่าคนที่เป็นผู้จำแลงเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสมุนรับใช้ไปด้วยกัน แต่เขาจะไม่รู้นะคะว่าสมุนรับใช้อีกคนหนึ่งคือใคร ถ้าเป็นในกรณีประมาณนี้ Moderator จะสั่งให้มนุษย์หมาป่าทุกคนชูนิ้วโป้งขึ้นมา ถ้าสมมุติผู้จำแลงกลายเป็นสมุนรับใช้ไปแล้ว เขาก็จะมีสิทธิ์รู้ว่าใครเป็นมนุษย์หมาป่าได้บ้าง แต่อย่าลืมนะคะ หลังจากที่หมาป่าทุกคนลืมตามองหน้ากัน พอมนุษย์หมาป่าหลับตาเสร็จเนี่ย สมุนรับใช้ตัวจริงก็ยังจะมีสิทธิ์ดูเหมือนกันว่าใครเป็นหมาป่าบ้าง ในกรณีที่เป็นคนอดนอนนะคะ ถ้าสมมุติหลังจากที่คนอดนอนตัวจริงเนี่ยหลับตาลงแล้ว ผู้จำแลงค่อยลืมตาขึ้นมา แล้วก็ดูว่าการ์ดของตัวเองเนี่ยยังเป็นการ์ดใบเดิมอยู่หรือเปล่า หรือถูกเปลี่ยนเป็นอะไรไปแล้ว มารีวิวสั้นๆนะคะ กับเกม 1 คืนปริศนาเกมล่ามนุษย์หมาป่าค่ะสำหรับเกมนี้นะคะ ส่วนตัวมองว่าเป็นเกมที่แก้ข้อเสียหลายๆอย่างของ The Ultimate Werewolf ได้ดีเลยค่ะ ปกติเวลาที่เราเล่นเกมมนุษย์หมาป่ากันเนี่ย หรือเกม Ultimate Werewolf ภาคแรกเลยนะ ใครก็ตามที่ถูกกำจัดเป็นคนแรก ตายก่อนเหมือนจะแบบไปนั่งเหงาอยู่นอกๆวง แต่ว่าในเกมนี้ก็คือระหว่างเกมไม่มีใครตายเลย จะไม่มีจังหวะที่เราอุ๊ยนั่งเหงาไม่รู้จะทำอะไรดี ทุกคนจะเล่นไปพร้อมๆกัน เล่นกันให้สุดคุยกันเลยชี้กันอะทายผิดทายถูกว่ากันไป เล่นกันจบปุ๊บวันเดียวอะรู้ผลเหตุการณ์ทันที เสร็จแล้วแค้นไม่แค้นอะไรยังไงก็สามารถเล่นกันได้ใหม่ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะของเกมนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ Moderator หรือว่าผู้ดำเนินเกมค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่น Werewolf กันจำเป็นต้องมี1คนเนี่ยทำหน้าที่แยกเป็นผู้ดำเนินเกมเลย บางคนอาจจะสนุกกับการเป็นผู้ดำเนินเกมนะคะ แต่บางคนก็รู้สึกว่า ฉันอยากเล่นน่ะ ฉันอยากจะลองจับโกหกเพื่อน อยากจะลองหลอกเพื่อนดูอะไรประมาณนี้ อาจจะเสียอรรถรสในจุดนี้ไปได้ แต่ว่าในเกมนี้เราสามารถใช้แอปพลิเคชันมาแทนตัว Moderator ได้เลยปกติถ้าเราไม่มีแอปพลิเคชันอาจจะต้องให้คนนึงเนี่ยค่อยๆพูดบทไปเรื่อยๆ แต่อย่างน้อยคนที่เป็น Moderator เนี่ยยังสามารถร่วมเล่นในเกมนี้ได้ เพราะว่าจะไม่เห็นหรือไม่เฉลยบางอย่างของตัวเกมเนาะแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงที่จะต้องจำทั้งความสามารถแล้วก็บทบาทของตัวเอง แล้วก็เมื่อถึงตอนกลางคืนเนี่ยต้องตื่นมาแล้วก็รับผิดชอบในบทบาทของตัวเองได้ อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าดีมากในเกม One Night Werewolf ตัวนี้นะคะ ก็คือลดจำนวนผู้เล่นค่ะ โดยปกติแล้วถ้าเป็น Werewolf ภาคหลักเนี่ยประมาณ 5 คนขึ้นไปเนาะถึงจะเริ่มเล่นได้ แต่ว่าในเกมนี้มีกัน 3 คนก็เล่นได้แล้ว ส่วนโดยทั่วไปปาร์ตี้เกมอื่นๆเนี่ยจะต้องใช้จำนวนคนที่เยอะขึ้นหน่อย เรารู้สึกว่าเกมนี้เป็นปาร์ตี้อยู่ยังสนุกอยู่แล้วคนน้อยๆก็เล่นได้ โดยที่เล่นได้แล้วยังให้ความรู้สึกของความสนุกเหมือนเดิม โดยที่บางทีเราอาจจะเดาเกมไม่ออกว่าเกมนี้มันมีหมาป่าอยู่ หรืออาจจะไม่มีหมาป่าอยู่ทั้งวงเลยก็ได้ เล่นไปเล่นมามันรู้สึกว่ามันสนุก แต่ถามว่าพอมีเวลาแค่1วันเท่านั้น ฉะนั้น information หรือว่าข้อมูลบางอย่างที่เราได้รับมาจากการเป็นบทของเราเนี่ย เราจำเป็นจะต้องบอกให้คนอื่น เราไม่มีทางแบบโอเคขอกักข้อมูลแล้วดูคืนถัดไป บางทีจุดสำคัญของเกมนี้เลยก็คือ เราต้องเลือกช่วงเวลาให้เหมาะว่าช่วงไหนเราจำเป็นจะต้องบอกเพื่อนว่าตอนกลางคืนเราเห็นอะไรมาบ้าง เราทำอะไรไปบ้าง เพื่อให้เรื่องราวทั้งคืนเนี่ยมันเรียงร้อยเข้าไปในเรื่องเดียวกัน เราจะได้รู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครโกหก ใครพูดความจริงเกิดอะไร timing ในการบอกข้อมูลเนี่ยสำคัญกับเกมนี้มากๆ มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกมนี้นำไปสู่ชัยชนะหรือแพ้เลยก็ได้สำหรับใครนะคะที่อยากหาซื้อเกม1คืนปริศนาเกมล่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านบอร์ดเกมชั้นนำทั่วประเทศ หรือว่าจะเป็นที่ศูนย์หนังสือจุฬา B2S ToysRUs หรือว่าจะสั่งโดยตรงผ่านทาง Facebook Fanpage ของสยามบอร์ดเกม หรือว่าเว็บไซต์สยามบอร์ดเกมที่ขึ้นมาข้างล่างนี้เลยก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ฝนต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ